สวัสดีค่ะผู้เข้ารับฟังการอบรมทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวคนึงนิจ แซ่เฮงนักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ที่ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกท่านเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ค่ะซึ่งเพิ่งใช้บังคับ ในประเทศของเราตอนนี้นะคะเรียกว่าเป็น กฎหมายที่เปลี่ยนแปลงปฏิรูประบบการลงโทษเลยทีเดียวค่ะ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะคือพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพ.ศ. 2565 ซึ่งเพิ่งประกาศใช้และมีผลใช้บังคับอย่างสมบูรณ์ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะโดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการปรับเป็นพินัยของเจ้าหน้าที่ของรัฐมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตามที่ขึ้นไว้หน้าจอก็คือจะมีตัวพระราชบัญญัติหลักนะคะนอกจากนั้นก็จะมีตัวกฎกระทรวงซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการแสวงหาข้อเท็จจริงการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็การชี้แจงหรือแก้ข้อกล่าวหานะคะแล้วก็มีกฎกระทรวงเกี่ยวกับการกำหนดเกี่ยวกับชำระค่าปรับเป็นพินัยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ฉบับนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะชำระค่าปรับแล้วก็ฉบับสุดท้ายค่ะเป็นการกำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆในการที่จะออกคำสั่งปรับเป็นพินัยนะคะซึ่งตัวกฎหมายลำดับรองนี่นะคะช่วงบ่ายค่ะคุณจรวยพรจะเป็นผู้มานำเสนอข้อมูลในรายละเอียดนะคะส่วนดิฉันจะรับผิดชอบในส่วนของพระราชบัญญัติฉบับหลักค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวพระราชบัญญัติฉบับหลักเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะคะแรกเริ่มเดิมทีเลยค่ะในสังคม ของเรานะคะมีการกำหนดโทษที่เป็นโทษในลักษณะที่เป็นโทษในเนื้อแท้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเป็นโทษในลักษณะที่ผิดศีลธรรมแล้วก็กระทบต่อสังคมอย่างร้ายแรงอย่างเช่นการกำหนดโทษสำหรับความผิดในการฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นต้นนะคะแต่ต่อมาค่ะสังคมมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นค่ะจึงมีการกำหนดโทษในลักษณะที่เป็นโทษสำหรับการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะคะซึ่งโทษตัวนี้ค่ะมีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการกำหนดความผิดเป็นความผิดอาญาซึ่งความผิดอาญาเนี่ยค่ะเมื่อกำหนดมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันจะส่งผลในการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะโดยในส่วนของประชาชนเองเมื่อมีการกำหนดโทษทางอาญาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่กระทบต่อประชาชนเลยคือการบันทึกประวัติอาชญากรรมค่ะการบันทึกประวัติอาชญากรรมเนี่ยส่งผลต่อการหางานการเข้าทำงานสมัครงานของผู้ถูกลงโทษนะคะเพราะว่าในหลายๆสถาบันในหลายๆบริษัทก็ปฏิเสธผู้ที่เคยมีประวัติอาชญากรรมในการสมัครงานหรือเข้าทำงานนะคะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของฐานะทางเศรษฐกิจของผู้กระทำความผิดเองเนี่ยนะคะก็ส่งผลเช่นกันเช่นถูกลงโทษปรับในทางอาญาถ้าเป็นคนที่มีฐานะลำบากนะคะไม่มีเงินในการชำระค่าปรับส่งผลตามมาคือเขาจะต้องถูกกักขังแทนค่าปรับซึ่งเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพอย่างร้ายแรงค่ะในส่วนนี้เองนอกจากผลร้ายของโทษทางอาญาที่มีต่อประชาชนแล้วนะคะยังมีผลร้ายที่ ส่งผลต่อรัฐเองนะคะ ในตัวของรัฐเองเนี่ยรัฐต้องแบกรับภาระในการที่จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในกระบวนการดำเนินคดีอาญา ซึ่งจากผลการวิจัยเนี่ยค่ะแต่ละคดีนะคะใช้งบประมาณมาจากเงินภาษีของพวกเราเองเนี่ยนะคะเป็นจำนวนมากหลากหลายหมื่นบาทต่อคดี นอกจากนี้นะคะระยะเวลาในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยค่ะค่อนข้างนานนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐเองค่ะก็ได้รับผลกระทบจากการที่มีโทษอาญามากเกินไป หรือที่ในต่างประเทศเขาเรียกกันว่าโทษอาญาเฟ้อนะคะซึ่งประสบปัญหานี้กันในหลาย ๆ ประเทศ เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจและพนักงานอัยการ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยค่ะจะมีหน้าที่ในการดูแลนะคะดำเนินคดีอาญาที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรง ก็ต้องมาจัดการกับคดีอาญาที่เป็นความผิดเล็กน้อยนะคะทำให้ไม่มี ระยะเวลาในการ ที่จะให้ความสำคัญกับคดีอาญาที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรง ตรงนี้ก็ส่งผลกระทบต่อภาระงานของเจ้าหน้าที่รัฐเช่นกันค่ะ ด้วยมูลเหตุต่างๆที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะคะ ตัวรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 จึงได้กำหนดมาตรา 77 ขึ้นมานะคะ ซึ่งในวรรค 3 กำหนดหลักเกณฑ์ที่สำคัญเลยค่ะ คือรัฐพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรงเท่านั้นนะคะ คราวนี้คำถามเกิดขึ้นแล้วค่ะ ความผิดร้ายแรงหมายความว่ายังไง ความผิดร้ายแรงที่จะกำหนดโทษทางอาญาได้เนี่ยมีลักษณะยังไง ในส่วนนี้นะคะ คณะกรรมการพัฒนากฎหมายค่ะ ได้ออกแนวทางนะคะว่าความผิดลักษณะไหนบ้างที่เป็นความผิดร้ายแรง ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ อันนี้แน่นอนค่ะ ร้ายแรงนะคะ หรือความผิดที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างร้ายแรง อันนี้จึงจะเหมาะสมที่จะกำหนดเป็นโทษอาญานะคะ ด้วยหลักเกณฑ์ตามมาตรา 77 วรรค 3 เนี่ยค่ะของรัฐธรรมนูญนะคะ มีการนำหลักการดังกล่าวค่ะ มากำหนดในยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ในแผนปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ยุทธศาสตร์ที่ 2 ค่ะ โดยการปรับปรุงบทกำหนดโทษทางอาญาให้เหมาะสมกับสภาพความผิด หรือกำหนดมาตรการลงโทษให้เหมาะสมกับฐานะของผู้กระทำความผิดนะคะสองหลักเกณฑ์นะคะ เหมาะสมกับสภาพความผิดนะคะ คือร้ายแรงไม่ร้ายแรง แล้วก็เหมาะสมกับฐานะของผู้กระทำความผิด คือมีฐานะมากหน่อย ก็อาจจะต้อง มีการรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าผู้ที่มีฐานะลำบากนะคะ โดยมีการกำหนดรายละเอียดลงไปในประเด็นปฏิรูปที่ 10 ค่ะ โดยมีการกำหนดให้มีการจัดทำกฎหมายที่สามารถเปลี่ยนโทษทางอาญานะคะ ที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้เป็นโทษปรับทางปกครองค่ะ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นในตอนปี 2561 นะคะ แต่ต่อมาค่ะในปี 2564 ได้มีการเปลี่ยนค่ะแก้ไขประเด็นปฏิรูปที่ 10 เนี่ยนะคะ เป็นการเปลี่ยนโทษอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวเนี่ยค่ะสามารถเปรียบเทียบได้เป็นโทษปรับทางพินัยค่ะ เรามาดูค่ะ โทษทางอาญานะคะ ในสังคมไทยในตอนนี้นะคะ กฎหมายในประเทศไทยณปัจจุบันมีประมาณ 800 ฉบับนะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะว่ากฎหมายที่กำหนดโทษอาญาที่เป็นโทษปรับสถานเดียวเนี่ยหรืออาญาที่เปรียบเทียบได้เนี่ยนะคะ มีกี่ฉบับมี 221 ฉบับค่ะ แต่ค่ะใช้จริงแค่ 58 ฉบับค่ะ แล้วก็มีกฎหมายที่กำหนดโทษปรับทางปกครองทั้งหมด 26 ฉบับนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราใช้ในการยกร่างกฎหมาย พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะคะนอกจากข้อมูลที่เราได้เกี่ยวกับสถิติกฎหมายในประเทศไทยแล้วค่ะเราก็ยังมีการศึกษากฎหมายของต่างประเทศโดยคณะกรรมการพัฒนากฎหมายนะคะได้ตั้งคณะทำงานขึ้นในสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะเพื่อศึกษาแนวทางของต่างประเทศว่าเขาแก้ไขปัญหาโทษอาญาเฟ้ออย่างไรนะคะซึ่งประเทศหลักๆที่ได้คณะทำงานได้ทำการศึกษานะคะก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศสและเยอรมันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีรายละเอียดของประเทศอื่นๆเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะเรามาดูประเทศฝรั่งเศสกันก่อนค่ะในประเทศฝรั่งเศสมีการนำโทษปรับทางปกครองค่ะมาใช้เป็นเครื่องมือให้กับองค์กรอิสระในการกำกับดูแลแนวทางต่างๆนะคะในการประกอบกิจการของตนนะคะเช่นในด้านโทรคมนาคมนะคะก็เหมือนกับกสทช.ในบ้านเรานะคะหรือในด้านของการแข่งขันทางการค้าตัวองค์กรอิสระเหล่านี้ค่ะมีการออกหลักเกณฑ์ขึ้นมานะคะแล้วก็กำหนดโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืนนะคะแต่แทนที่จะกำหนดเป็นโทษอาญาองค์กรอิสระเหล่านี้ค่ะได้เปลี่ยนมาใช้โทษทางปกครองแทนนะคะเพราะว่าเป็นโทษที่ไม่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากจนเกินควรนะคะโดยการฝ่าฝืนโทษที่กำหนดโดยองค์กรอิสระเหล่านี้กำหนดให้ชำระเป็นค่าปรับทางปกครองนะคะเป็นโทษปรับทางปกครองซึ่งตัวค่าปรับทางปกครองเนี่ยนะคะการสั่งปรับทางปกครองเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองและอยู่ในอำนาจของศาลปกครองค่ะซึ่งในกรณีนี้นะคะตัวฝรั่งเศสเองเนี่ยไม่ได้มีเป็นกฎหมายกลางนะคะแต่มาจากแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดฝรั่งเศสหรือที่เราเรียกกันว่า Conseil d'État นะคะวางแนวทางในการพิจารณาลงโทษปรับทางปกครองนะคะแล้วก็วางแนวทางสำหรับศาลปกครองในการตรวจสอบความชอบนะคะของคำสั่งทางปกครองดังกล่าวซึ่งศาลปกครองเองมีอำนาจในการตรวจสอบ ความชอบด้วยกฎหมายนะคะคือตรวจสอบว่าคำสั่งเนี่ยออกโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าแต่ไม่ได้ตรวจสอบความเหมาะสมนะคะความเหมาะสมในการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งจะเป็นเรื่องของการลดเพิ่มโทษปรับอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งจะต่างจากของเยอรมันค่ะคราวนี้เราไปดูของเยอรมันเลยค่ะของเยอรมันเนี่ยเขาประสบปัญหาโทษทางอาญามีเป็นจำนวนมากนะคะหรือโทษทางอาญาเฟ้อ จนทำให้เกิดแนวคิดค่ะว่า ควรที่จะกำหนดโทษในรูปแบบใหม่เพื่อเป็นการลดการใช้ โทษทางอาญาลงนะคะจึงมีการกำหนดโทษที่เป็นลักษณะความผิดต่อกฎระเบียบนะคะความผิดต่อกฎระเบียบให้มีโทษปรับค่ะโดยกำหนดเป็นหลักเกณฑ์เฉพาะใน กฎหมายที่เรียกว่ารัฐบัญญัติว่าด้วยความผิดต่อกฎระเบียบนะคะในปี 1952 ซึ่งเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาแล้วก็กำหนดโทษความผิดที่ไม่ร้ายแรงนะคะซึ่งความผิดดังกล่าวเนี่ยค่ะ การลงโทษดังกล่าวไม่เป็นคำสั่งทางปกครองอย่างเช่นกรณีของฝรั่งเศสนะคะแต่ว่า เป็นการลงโทษที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลอาญานะคะกระบวนการในการลงโทษปรับ ความผิดต่อกฎระเบียบอันนี้นะคะจะเป็น กระบวนการที่มีการลดขั้นตอนลงมานะคะโดยหลักก็นำแนวทางมาจากการลงโทษปรับทางอาญาล่ะค่ะแต่มีการลดขั้นตอนลดกระบวนการลงมาลดความยุ่งยากในการพิจารณาลงมานะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่ผู้พิจารณาเองแล้วก็ตัวประชาชนเองที่จะ อยู่ในกระบวนการไม่นานเหมือนกับกระบวนการทางอาญานะคะคราวนี้ในโปรตุเกสเองค่ะโปรตุเกสเองเนี่ยได้นำแนวทางจากเยอรมันมาใช้ค่ะโดยในปี 1979 นะคะ ได้มีการตรารัฐกำหนดฉบับที่ 232/79 นะคะเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการลงโทษ ความผิดคดีเล็กน้อยไว้นะคะโดยมีการเปลี่ยนความผิดเล็กน้อยนะคะเป็นโทษปรับนะคะแล้วก็ต่อมาในปี 1982 ค่ะก็มีการตรารัฐกำหนดฉบับใหม่นะคะฉบับที่ 433/82 เพื่อกำหนดโทษปรับทางปกครองขึ้นมาเป็นการเฉพาะนะคะซึ่งโทษตัวนี้นะคะโทษปรับสำหรับคดีความผิดเล็กน้อยเนี่ยใช้มาตั้งแต่ในปี 1979 จนถึงปัจจุบันค่ะ ในปี 2006 นะคะก็ได้มีการตรารัฐบัญญัติขึ้นมาฉบับที่ 30/2006 อันนี้มีการเปลี่ยนค่ะความผิดลหุโทษนะคะในกฎหมายหลายฉบับมาเป็นความผิดทางปกครองที่ต้องรับโทษปรับทางปกครองคือเรียกว่ามีพัฒนาการในการเปลี่ยนโทษที่เป็นความผิดเล็กน้อยนะคะเป็นโทษปรับแทนที่จะใช้โทษทางอาญามากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะในอิตาลีค่ะในประเทศอิตาลีเองนะคะก็เริ่มมีการใช้โทษปรับทางปกครองกับกฎหมายจราจรแล้วก็การฝ่าฝืนข้อบัญญัติท้องถิ่นเหมือนกันนะคะโดยเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 1960 ค่ะจน 1975 ค่ะก็มีการเพิ่มเติมความผิดลหุโทษนะคะให้สามารถลงโทษปรับทางปกครองได้ด้วยนะคะแล้วก็ในปี 1981 ก็เช่นกันค่ะมีการตรากฎหมายกลางขึ้นมาค่ะเกี่ยวกับการลงโทษทางปกครองนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดในปี 1999 ก็มีการตรารัฐกำหนดเพื่อเปลี่ยนความผิดอาญาที่ไม่ร้ายแรงเป็นความผิดทางปกครองจะเห็นได้ว่า ในประเทศเยอรมันโปรตุเกสและอิตาลีจะมีแนวทางเดียวกันนะคะคือใช้โทษปรับ ทางปกครองเนี่ยแทน โทษทางอาญาเพื่อเป็นการลดโทษทางอาญาที่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะมีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะโทษปรับแต่ละอย่างโทษแต่ละชนิดนะคะมันมีความแตกต่างกันค่ะโทษทางอาญาเนี่ย กระบวนการนะคะเริ่มจากการที่ พนักงานสอบสวนใช่ไหมคะแสวงหาข้อเท็จจริงมีการแสวงหาข้อเท็จจริงถ้ามีคณะกรรมการเปรียบเทียบก็มีการเปรียบเทียบนะคะถ้าไม่ชำระค่าปรับเราต้องส่งไปที่พนักงานสอบสวนนะคะ พนักงานสอบสวนผู้ต้องหานะคะผู้ถูกกล่าวหาไม่ยอมชำระค่าปรับตามที่เปรียบเทียบเนี่ยก็ต้องส่งเรื่องให้พนักงานอัยการแล้วก็ศาลยุติธรรมกระบวนการจะค่อนข้างยาวนะคะซึ่งกระบวนการในชั้นของพนักงานสอบสวนในชั้นของพนักงานอัยการแล้วก็ชั้นศาลเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาหลายเดือนจนถึงขั้นเป็นปีนะคะในส่วนของโทษทางปกครองนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะมีการแสวงหาข้อเท็จจริงมีการออกคำสั่งปรับนะคะถ้าออกคำสั่งปรับซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองแล้วเนี่ยผู้รับคำสั่งไม่เห็นด้วยก็ต้องมีการอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองก่อนนะคะพออุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองแล้วผลยังไม่เป็นที่พอใจก็ต้องมีการฟ้องคดีต่อศาลปกครองซึ่งประชาชนจะต้องรับภาระในการฟ้องคดีเองนะคะแต่ว่าถ้าไม่อุทธรณ์เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการบังคับตามคำสั่งปรับทันทีนะคะแต่การดำเนินการบังคับตามคำสั่งปรับของเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะต้องดำเนินการสืบหาทรัพย์สินเองยึดอายัดทรัพย์สินเองนำขายทอดตลาดเองมีเฉพาะบางกรณีเท่านั้นนะคะที่สามารถร้องขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีของกรมบังคับคดีสามารถที่จะบังคับคดีแทนได้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่ากระบวนการค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับประชาชนในการฟ้องคดีเองค่ะ จึงมีการกำหนดกระบวนการลงโทษปรับเป็นพินัยขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะซึ่งในแนวทางการยกร่างเนี่ยค่ะคณะกรรมการพัฒนากฎหมายนะคะซึ่งเป็นผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติตัวนี้นะคะได้พิจารณาแนวทางของกฎหมายต่างประเทศแล้วนะคะเห็นว่าตัวของ แนวทางของฝรั่งเศสเองนะคะซึ่งกำหนดให้ศาลปกครองเนี่ยเป็นศาลที่มีอำนาจในการ พิจารณาคดีนะคะอาจจะไม่เหมาะสมกับสังคมไทยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางคณะกรรมการเลยมองว่าควรกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมแล้วก็กำหนดเป็นความผิดในรูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยนอกจากความผิด ทางอาญาความผิดทางปกครองแล้วเนี่ยกำหนดรูปแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะคะโดยหลักเกณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำมาจากประมวลกฎหมายอาญานะคะแล้วการฟ้องคดีก็กำหนดให้ฟ้องต่อศาลยุติธรรมเพราะเหตุผลว่าจะเป็นการลดภาระต่อประชาชนในการฟ้องคดี ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าในคดีที่มีการฟ้องคดีโดยที่ ประชาชนฟ้องเองเนี่ยประชาชนอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายนะคะหรือมีความรู้ทางกฎหมายพอสมควรแต่ในคดีพินัยเนี่ยที่ให้ฟ้องต่อศาลยุติธรรมเนี่ยกำหนดให้ถ้าประชาชนไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัยนะคะจะกำหนดให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ฟ้องคดีต่อศาลนะคะคราวนี้เนี่ยมาถึงชื่อของกฎหมายค่ะ ว่าเพราะเหตุใดนะคะจึงมีการกำหนดชื่อกฎหมายแล้วก็เรียก ความผิดชนิดใหม่ว่าความผิดพินัยนะคะคำว่าพินัยเนี่ยนะคะเป็นคำที่เคยปรากฏมาแล้วนะคะในกฎหมายแต่เดิมค่ะตั้งแต่กฎหมายตราสามดวงกฎหมายลักษณะอาญารศ127นะคะรวมถึงในกฎหมายจัดวางทางรถไฟนะคะปี2464ด้วยนะคะเป็นถ้อยคำที่ปรากฏอยู่เดิมในกฎหมายอยู่แล้วนะคะซึ่งในพจนานุกรมเนี่ยก็กำหนด ความหมายของคำว่าพินัยเนี่ยไว้หมายถึงเงินค่าปรับที่จ่ายให้แก่ทางราชการนะคะซึ่งเหตุผลหลักๆเลยค่ะที่คณะกรรมการพัฒนากฎหมายกำหนดให้ ใช้คำว่าพินัยขึ้นมานะคะแทนที่จะใช้คำว่าโทษปรับทางปกครองที่ใช้อยู่เดิมนะคะเพราะต้องการให้ชัดเจนว่ากรณีนี้นะคะไม่ใช่โทษทางอาญาโทษทางแพ่งโทษทางปกครองหรือโทษทางวินัยแล้วก็ไม่ใช่กรณีที่ขึ้นศาลปกครองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาของการใช้คำว่า พินัยในกฎหมายนะคะ ตัวพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะคะ มีขึ้นเพื่อเป็นกฎหมายกลางค่ะในการที่จะดำเนินการพิจารณาแล้วก็ลงโทษปรับเป็นพินัยนะคะหมายความว่ากฎหมายของทุกท่านนะคะซึ่งในตัวของกระทรวงศึกษาเองเนี่ยก็จะมีกฎหมายหลักๆอยู่3ฉบับนะคะคือพรบการศึกษาภาคบังคับพรบเครื่องแบบนักเรียนและพรบโรงเรียนเอกชนนะคะซึ่งกำหนด ความผิดเป็นพินัยไว้ในกฎหมายอยู่แล้วนะคะแต่แนวทางในการดำเนินการพิจารณาลงโทษปรับเป็นพินัยเนี่ยค่ะจะต้องมาดูตัวพรบฉบับนี้นะคะโดยหลักการสำคัญของพรบฉบับนี้ก็คือมีการเปลี่ยนความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวและความผิดที่มีโทษปรับทางปกครองบางฉบับนะคะเป็นความผิดทางพินัยเหตุผลที่เปลี่ยนความผิด2ลักษณะนี้เพราะว่าเป็นความผิดที่มองว่าเป็นความผิดที่ไม่ร้ายแรงค่ะไม่ใช่ความผิดอาญาร้ายแรงนะคะที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยแต่เป็นเพียงความผิดที่ละเมิดหลักเกณฑ์ทางกฎหมายและไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมนะคะตัวพรบพินัยนะคะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ค่ะและมีผลใช้บังคับนะคะเมื่อ 22 มิถุนายน 2566 นะคะแต่อันนี้เป็นการมีผลใช้บังคับยังไม่สมบูรณ์ค่ะถามว่าสมบูรณ์เมื่อไหร่สมบูรณ์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะซึ่งมีการเปลี่ยนค่ะความผิด ต่างๆนะคะตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเป็นความผิดทางพินัยได้แก่ความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวนะคะตามกฎหมายในบัญชี1ซึ่งมี100กว่าฉบับนะคะแล้วก็ความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวตามข้อบัญญัติท้องถิ่นแล้วก็ความผิดที่มีโทษปรับทางปกครองตามกฎหมายในบัญชี3ซึ่งมีอยู่3ฉบับนะคะความผิดเหล่านี้ค่ะถูกเปลี่ยนเป็นความผิดทางพินัยตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนความผิดในบัญชี2ค่ะคือเป็นความผิดที่อาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวเหมือนกันนะคะ ยังไม่เปลี่ยนเป็นพินัยในทันทีนะคะจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมีการตราพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนความผิดนั้นๆเป็นความผิดทางพินัยนะคะถามว่าทำไมกฎหมายในบัญชี2เนี่ยถึงยังไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าในการรับฟังความคิดเห็นในการยกร่างกฎหมายเนี่ยค่ะ ตัวหน่วยงานผู้บังคับใช้กฎหมายนั้นๆนะคะ ประมาณ30กว่าฉบับเนี่ยค่ะยังไม่มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนความผิดต่างๆตามพรบนี้เป็นพินัยนะคะ